Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato Namo, namo, na, na, na. Mo, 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 mo. Buddhāya. Tassa bhagavato กลัวอะไร ไม่ต้องกลัว ทุกคนมารับส่วนบุญในการสวดมนต์ภาวนา กลัวอะไร ดวงจิต ไม่ต้องกลัว สวดมนต์ภาวนาร่วมกัน กลัวอะไรแก้ว เข้าสมาธิ นิ่ง สงบ แผ่ส่วนบุญให้เขา เจ้าอยากเกิดเป็นอะไร ในภพภูมิหน้า จงอธิษฐานจิต สาธุ สาธุ สาธุ